ส่วนเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมครับการขับรถเนี่ยเราก็พูดถึงกันค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายคนขับว่าตรวจเช็คตัวเองด้วยเหมือนกันว่ามีความพร้อมบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะว่าล่าสุดมีเจ้าของร้านอาหารครับที่เขาอยู่ริมถนนผวาเลยเพราะว่าจู่ๆรถกระบะคันหนึ่งพุ่งตรงเข้าไปในร้านข้าวของพังกระจัดกระจายเสียหายโชคดีเจ้าของร้านกระโดดหลบเอาไว้ได้ทันครับ แต่ก่อนที่จะไปพุ่งชนร้านอาหารเนี่ยสิไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์กระถางต้นมงต้นไม้เนี่ยของหน้าร้านตัดผมนี้เนี่ยพังเสียหายกันไปพอสมควรเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับโดยจุดนี้คือถนนประสานมิตรครับชุมชนสามเหลี่ยมในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะกล้องวงจรปิดของร้านตัดผมจับภาพชัดเจนเลยก็มีการพุ่งชนกันมาก่อนที่มีการไปหยุดรถเนี่ยที่ร้านขายอาหารตามสั่งครับแล้วมันก็มีเสียงดังวีดออกมาเมื่อกี้เนี่ยมันคือเสียงแก๊สรั่วนะฮะดังลั่นเลยคุณผู้ชมคือในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบรถกระบะสีขาวคันนี้ครับนี่สภาพแน่นิ่งแล้วไม่สามารถไปไหนต่อได้เพราะพุ่งชนเข้าไปในร้านขายอาหารแล้วข้าวของในร้านเนี่ยถ้วยชามเครื่องครัวกระจัดกระจายพังเสียหายกันไปหมดแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ถูกชนเนี่ยเสียหายไปสองคันด้วยนะฮะแล้วก็มีท่อประปาแตกเสียหายอีกโดยเหตุการณ์นี้ครับมีคนเจ็บสองคนด้วยกันก็คือนายธเนศอายุสี่สิบเก้าปีก็คือคนขับรถกระบะนะฮะแล้วก็นางสาวทนันชพรนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีก็คือคนที่นั่งรถมาด้วยก็มีการนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลกันไปทีนี้คุณสิทธิพงศ์ครับซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขานั่งรัดถุงน้ำจิ้มอยู่ได้ยินเสียงรถเนี่ยมันชนกันก็เลยหันไปดูเห็นว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยมันพุ่งตรงเข้ามาเลยตอนนั้นก็เลยตะโกนบอกแม่ก่อนเลยแม่หลบแม่หลบก่อนที่รถคันนั้นจะพุ่งเข้ามานะฮะแล้วก็ชนถังแก๊สกระเด็นมาใส่เขาและก็มีเสียงแก๊สรั่วออกมาด้วยความตกใจตอนนั้นเนี่ยรีบตั้งสติไปปิดแก๊สก่อนเลยเพื่อไม่ให้เกิดการระเบิดขึ้นมาโชคดีว่ามันไม่ระเบิดด้วยนะฮะ
ถังแก๊สจอดนี่แหละครับรถก็ทับไปเลย แต่ ถังแก๊สก็กระเด็นใส่ตัวผมนี่แหละครับผมก็จึงไป
ก็เลยมีการไปดูที่รถไปพบว่าคนขับรถเนี่ยหมดสติ
เกือบ
ก็เลยมีการนำตัวคนขับรถเนี่ยออกมาก่อนนะฮะ
ผมก็ไป เขาไปปิดแล้วผมก็
ขณะที่ผู้หญิงที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็มีเลือดออกที่ปากด้วยแต่เจ้าตัวยังมีสติดีครับ
เบียดถังถังนอกรั่ว ก็ ถ้ามีประกายไฟก็เรียบร้อยแหละผมว่าไม่ไม่เหลือมีแต่พี่ผู้หญิงที่นั่งที่นั่งมาด้วยอ่ะ มีเลือดมีเลือดอยู่เต็มปากแล้วก็คือพอมีสติ แต่คนขับรถเรียบร้อยแล้วครับก็คือหมดสติ ผมจึงเอาเขาลากออกออกจากรถเพื่อกลัวระเบิด
ทีนี้เจ้าของร้านอาหารตามสั่งเนี่ยชื่อว่าคุณสุนีนะฮะเล่าให้ฟังบอกตอนนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนขับเนี่ยลักษณะเหมือนแบบว่ามีการขับพุ่งมาแล้วแล้วน่าจะเกิดจากอาการวูบลมชักด้วยนะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นมาแต่เบื้องต้นครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะก็มีการนำตัวก็คือคนขับเนี่ยไปสอบปากคำและก็ผู้บาดเจ็บด้วยเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ